กราบสวัสดีด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมช่อง Max Puttipong นะฮะสำหรับคลิปในวันนี้เรามา พาทุกคนไปอัปเดตดูความคืบหน้านะครับของทางรถไฟความเร็วสูงนะฮะ กรุงเทพโคราชนะครับผมในช่วง สถานีรังสิตไปจนถึงอยุธยานะครับผมแต่ช่วงรังสิตไปจนถึงนวนครเนี่ยก็ยังไม่มีความคืบหน้าเท่าไหร่แต่ช่วงทางนวนครไปจนถึงทางบ้านโพเนี่ยก็มีความคืบหน้าเพิ่มมากขึ้นนะฮะ ก็หลังจากที่เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมากระแสของทางอยุธยาเนี่ยค่อนข้างที่จะ รุนแรงมากเลยนะครับผมที่จะต่อว่าทาง ผู้คัดค้านในการสร้างทาง รถไฟความเร็วสูงนะครับผม ก็ในตอนนี้เนี่ยยังหาข้อสรุปอะไรไม่ได้หรอกแต่ทางคมนาคมเขาก็ยืนยันนะคำเดิมอยู่ว่าไม่มีผลกระทบนะครับแน่นอนแล้วก็สร้างทางรถไฟบนที่เดิมนะครับผมแล้วก็ไม่มีการเวนคืน ประมาณนั้นนะฮะที่เขา อัปเดตกันมาล่าสุด ส่วนล่าสุดวันนี้นะผมเพิ่งได้อ่านข่าว มาว่าทางสสเขาก็โดนทางประชาชนเนี่ย ต่อว่ากันมากนะครับผมมีประเด็นดราม่ากันเลยทีเดียว เขาก็เลยบอกว่าถ้าสมมติว่า สร้างขึ้นมาแล้วเกิดมีการถอดถอน อ่ามรดกโลกขึ้นมาเนี่ยใครจะรับผิดชอบ นะอันนี้คือสิ่งที่ทางสสเขาเอ่ยมานะครับว่าใครจะรับผิดชอบถ้าเกิดว่าทางรถไฟความเร็วสูงอยุธยาเนี่ยถูกถอดถอนออกนะครับผม อันนี้ก็ นะผลกระทบผมก็ไม่รู้หรอกว่าผลกระทบมันจะเกิดจากอะไร แล้วก็ ถ้าเกิดถูกถอดถอนมา เราก็จะเสียมรดกโลกไปเนาะอย่างว่าแหละแต่ก็อันนี้ก็ให้เป็นทาง อ่ะเขาพิจารณากันไปเนาะว่าจะยังไงแต่ที่แน่ๆทางรฟทเองก็คาดว่าจะ ให้สร้างทางรถไฟไปก่อนแหละเนาะ สถานีก็คงจะแบบ ตามมาถ้าอนาคตมัน เห็นผล ก็คงจะได้สร้างอยู่ หรือถ้าเกิดว่าสรุปไม่ได้ ก็จะไม่มีสถานีรถไฟความเร็วสูงอยุธยานะครับอันนี้คือพูดไว้ก่อนเลยแต่เรื่องทางอ่ะสร้างแน่ๆนะครับผมบนที่เดิมนี่แหละไม่ไปไหนหรอกครับผมอันนี้คือข่าวล่าสุดของทาง อ่าอยุธยานะฮะก็หวังว่าเร็วๆนี้จะได้เห็น ในการลงพื้นที่นะครับผม หวังว่านะฮะ
โปรดทราบที่นี่สถานีบางปะอิน ที่นี่สถานีบางปะอิน ผู้โดยสารที่ต้องการลงสถานีบางปะอินตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านเมื่อถึงลงมานำลงให้ถูกต้องด้วยครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีอยุธยา ก่อนจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทย